โมสรเชลซีนะครับได้ไฟเขียวแล้วนะครับอนุญาตให้เจาเฟลิกซ์นะครับย้ายทีมได้เลย ในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับ สโมสรเชลซี ได้แจ้งให้กับเอเย่นของเจาเฟลิกซ์นะครับว่าสามารถเปิดการเจรจาการย้ายทีมล่วงหน้าได้เลย และสโมสรนะครับที่ต้องการเซ็นสัญญากับเจาเฟลิกซ์คือสโมสรกาลาตาซาราย สโมสรกาลาตาซารายนะครับกลายเป็นตัวเต็งนะครับที่จะคว้าตัวเจาเฟลิกซ์แล้วตอนนี้นะกาลาตาซารายนะครับก่อนหน้านี้เอซีมิลานเนี่ยนะครับยืมตัวไป และมีเงื่อนไขการเซ็นขาด แต่ปรากฏว่านะครับเอซีมิลานเนี่ยอาจจะไม่เซ็นเฟลิกซ์แต่ทีมที่ต้องการเซ็นจริงๆนะครับก็คือสโมสรกาลาตาซารายนะครับทีนี้ เชลซีเนี่ยนะครับได้เริ่มต้นจากการบอกเอเย่นของเจาเฟลิกซ์ว่าอนุญาตใน